สวัสดีครับ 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 อยู่กับหมูอ้วนพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะฮะนะ ก็หมูอ้วนประจำอยู่ที่โชว์รูมพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ก็คือเป็นโชว์รูมฟอร์ดเนี่ยแหละ ชื่อเต็มก็ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ก็มาไลฟ์สดนะฮะวันนี้ก็พี่บอมส่งส้มมานะ ส่งส้มมา2ลังนะครับนะส้มสายน้ำผึ้งจาก สวนตารินนะครับนะก็ลงรูป อร่อยมาก กินไป2ลูกแล้วนะครับนะแล้วก็เพื่อนๆในโชว์รูมนะครับเพื่อนๆพี่ๆเซลล์ก็มาขอแบ่งไปนะฮะนะก็โอ้อร่อยจริงนะส้มสายน้ำผึ้งแท้นะครับแล้วเมื่อวานเพิ่งไปเดินแมคโครมาหมูไปเดินแมคโครมาก็ได้ส้มมานะไปซื้อส้มสายน้ำผึ้งอีกแต่ ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่ามันเหมือนกันหรือว่ามันต่างกันยังไงเนาะ คือเราก็กินอย่างเดียวอะ <laughs> เอาง่ายๆเลยหมูก็กินอย่างเดียวนะครับนะเป็นคนชอบกินอยู่แล้วนะครับนะอ่ะ วันนี้นะครับ จะพามาดูว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะ ซื้อฟอร์ดสักคันหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆจะซื้อสีอะไร นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะฮะนะทักทายเข้ามาได้นะครับนะก็อย่างที่บอกประจำนะครับนะหมูอ้วน ประจำอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับถนนประเสริฐมนุกิจนะฮะนะถ้านับตอม่อก็อยู่ที่ตอม่อที่71นะครับนะแต่ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนะครับนะถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็รับชมผ่าน ช่องทางสื่อออนไลน์ได้ทุกช่องเลยนะครับนะก็มีทุกช่องทางนะครับนะทุกแพลตฟอร์มสามารถไปกดติดตามได้นะครับพิมพ์คำว่าหมูอ้วนเนี่ยนะครับแล้วถ้าใครมาไม่ถูกนะใครมาไม่ถูกใครอยากเดินทางมาโชว์รูมนะครับบอกเฮ้ย พี่อยากเดินทางมาดูรถด้วยตาตัวเองนะครับก็พิมพ์ใน Google Map เลยนะพิมพ์ใน Google Map เลยบอกว่า หมูอ้วนพระนครนะครับนะพิมพ์ว่าหมูอ้วนเนี่ยนะครับขึ้นเลยหรือฟอร์ดหมูอ้วนพระนครนะครับขึ้นเลยนะฮะก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะครับนะนี่อย่างที่บอกนี่ด้านหลังนี่ครับรถน้องนะก็เป็นรถของน้องส้มน้องแซมนะครับนะก็เป็นเซลล์อยู่ที่นี่แหละนะครับนะเวลาผมเดินทางไปส่งรถเนี่ยก็จะไปกับน้องนี่แหละนะครับเลยเอามาเล่าให้ฟังได้ไงว่าเฮ้ยทำไม ขับ น้องเขาถึงซื้อ 4x4 นะครับเส้นทางที่เราเดินทางไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าบางทีบ้านลูกค้านะครับบ้านลูกค้าไม่ได้เดินทางกันง่ายๆนะบางบ้านนะครับนะเขาอยู่ไกลนะครับเส้นทางอาจจะเป็นเส้นทางในสวนนะครับบางบ้านอยู่ในสวนนะฮะนะก็เราก็น้องส้มน้องแซมเขาก็เลยซื้อเป็น ไทเทเนียม 4x4 เลยผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังได้นะครับนะแล้วถ้าหลายคนถามนะเพื่อนๆหลายคนถามว่าเฮ้ยแล้ว ไทเทเนียม 4x4 กับ Wildtrak 4x4 มันต่างกันไหมไม่ต่างครับนะราคาตัวรถเนี่ยอาจจะต่างกันอยู่ประมาณ 25,000 นะราคาตัวรถอาจจะต่างกันอยู่ 25,000 นะครับนะแต่ฟังก์ชันอะไรเงี้ยไม่ต่างตอนนี้ซื้อไทเทเนียมเอาไปแต่งให้เป็น Wildtrak ก็ทำกันมาแล้วนะครับนะ ยายศนะครับ สวัสดีพี่ยายศนะครับบอกบริการดีมากนะฮะนะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่นะ เข้ามาพูดคุยกันแบบนี้ได้เลยนะผมบอกเลยเข้ามาพูดคุยเข้ามา แลกเปลี่ยนความคิดนะครับแลกเปลี่ยนความคิดได้เพราะว่าหมูอ้วนเนี่ยเป็นเซลล์นะครับนะเป็นเซลล์เป็นที่ปรึกษาการขายนะครับนะ อะไรที่ดีไม่ดีเราก็บอกเลยนะครับนะเราจะไม่ใช่เหมือนแบบ อันนี้ดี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 ไปหมดไม่ใช่นะครับอ่ะมาดูรถกันดีกว่าถ้าเกิดจะเลือกซื้อเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะซื้อรถเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกซื้อรถสีอะไรนะครับอ่ะมาดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับ สีแรกเลยนะครับรถของน้องส้มน้องแซมเนี่ยเป็นสีเทาดำนะครับเป็นอีกหนึ่งสีนะผมบอกกันเลยเป็นอีกหนึ่งสีที่ ลูกค้าเลือกซื้อเยอะมากสีขาวสีดำสีเทาดำนะครับ เยอะมากนะครับเป็นร้อย นะใช้คำว่าเป็นร้อยเลยนะ ใช้คำว่าเป็นร้อยคันนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นเกือบ 1,500 คันนะครับนะก็จะโทนสีนี้แหละขาวดำเทาดำนะครับ แต่ตอนนี้ครับจะมีสีใหม่ที่ ลูกค้าฟอร์ดชอบมากๆเลยนะ นี่ สีเทาแลมโบนะครับแทบจะเป็นสีหลักแล้วแทบจะเป็นสี อาจจะเป็นสีหลักของรถฟอร์ดและลูกค้าบางคนถาม ในรถฟอร์ดเนี่ยมีสีเทาดำด้วยเหรอมีสีเทาแลมโบด้วยเหรอมีนะครับแต่จะเป็นของแรปเตอร์นะ จะมีเป็นของแรปเตอร์นะครับ ก็เลย สีเนี้ยจะเป็นการ wrap สติกเกอร์นะผมต้องบอกก่อนเอารถสีอะไรมา wrap ก็ได้นะครับนะบางทีถ้าเกิดว่า ในตอนนั้นมีสีที่ไม่ถูกใจนะครับเรามา wrap สีเลยนะ wrap สีเปลี่ยน นะฮะเนี่ยงาน wrap ก็ wrap ยันชุดแต่งเลยนะครับ ชุดแต่งทำสีก็ได้หรือจะ wrap ก็ได้นะครับนะ ก็ step การแต่งเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันนะเพราะว่า step การแต่งเนี่ยหลายบ้านนะครับลูกค้าหลายๆคนบอกแล้วว่า การแต่งรถเนี่ยนะครับหมูอ้วนจะบอกประจำนะ การแต่งรถเนี่ยเพื่อนๆครับขึ้นอยู่กับความชอบนะ ขึ้นอยู่กับความชอบนะฮะไม่ได้ขึ้นอยู่กับ เงินในกระเป๋านะครับนะเพราะว่าหมูเชื่อว่า ลูกค้าที่จะซื้อรถนะครับ เตรียมเงินไว้อยู่แล้วนะครับ แต่หนึ่งอื่นหนึ่งใดเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆต้องชอบการแต่งรถก่อนนะครับนะเพราะการแต่งรถเนี่ยหนึ่งคือเพื่อนๆพี่ๆต้องดูแลรถ เยอะขึ้นนะครับ ต้องคอยตรวจรถเยอะขึ้น เติมลมยางนะครับนะอาจจะเป็นบ้านไหนที่แบบชอบเติมลมยางไนโตรเจนเนี่ยก็อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะลมยางไนโตรเจนก็ไม่ต้องดูแลเยอะนะครับ ในส่วนของจุดอื่นรถฟอร์ดเนี่ยข้อดีที่ลูกค้าหรือเพื่อนๆพี่ๆเลือกซื้อเนี่ยคือไม่ต้องดูแลเยอะครับรถฟอร์ดเนี่ยบอกตลอดนะ น้ำเช็ดกระจกหมดนะไฟไม่พอแบตต้องเข้าศูนย์บางทีอ่ะขึ้นสัญลักษณ์สีส้มนะครับนะผมบอกแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆที่ใช้รถแบรนด์ไหนก็ได้นะ ทุกแบรนด์ถ้าสัญลักษณ์ขึ้นเป็นสีส้ม อันนั้นน่ะให้ควร รีบเขาเรียกว่าให้ดูแลนะครับ ควรดูแลนะ แต่ถ้าขึ้นสีแดงเมื่อไหร่นะครับ สัญลักษณ์อย่างที่บอกครับ สีแดงเนี่ยเป็นสีที่อันตรายละนะครับ อาจจะต้องหยุดรถหรือต้องรีบเข้าศูนย์เลย แต่ถ้าเป็นสีส้มเนี่ยเราสามารถ เขาเรียกอะไรอะซ่อมบำรุงเรื่องเบื้องต้นได้นะครับ ผมจะบอกแบบนี้ทุกเคสนะครับนะทุกเคสเราเจอมาไหมเจอครับ เพราะว่าหนึ่งคือรถเราแต่งแบบนี้นะถึงต่อให้เป็นร้านที่ดีถือต่อให้เป็น เขาเรียกว่าไงมันยังไงมันก็ต้องเจอปัญหาครับ การที่เจอปัญหาคือดีมากๆนะหมูอ้วนต้องบอกงี้เลย การที่เจอปัญหาคือดีมากๆเลย เพราะว่าเราจะรู้วิธีการแก้ไขครับ เราจะรู้วิธีการแก้ไขแล้วหมูอ้วนเนี่ยนะเจอการแก้ไขมาหมดแล้วเบรกติดเบรกดังผ้าเบรกโอ้ย เจอมาหลายเคสโดนบ่นโดนว่านะครับนะต้องขอยกตัวอย่างนะขอยกตัวอย่างที่มันมีการบ่นอยู่แล้ว มีการว่าอยู่แล้วเพราะหนึ่งคือรถเนี่ยราคาเป็นล้านนะครับนะถึงบอกไงการแต่งรถนะครับ เพื่อนๆต้องใจรักก่อนนะใจรักก่อนนะครับนะ ถามว่ามีปัญหาทุกคันไหมไม่ครับ ไม่ได้มีปัญหาทุกคัน ต้องบอกว่าบางคันเนี่ยที่มีปัญหาหนึ่งคือต้องบอกด้วยว่าเบรกเนี่ยเบรกอะไม่ใช่งาน เบรกไม่ใช่งานแท้มือหนึ่งนะครับเบรกเป็นงาน custom นะครับแต่เราดูแลทุกขั้นตอนนะทุกขั้นตอนการตกแต่งนะครับนะสวัสดีพี่นิยมครับนะสวัสดีหมูนะฮะนะเนี่ยในส่วนของเบรกเนี่ยนะฮะนะอ่ะเนี่ยเบรกมันจะเป็นงาน custom นะครับนะเอามาทำสีใหม่นะครับนะสีถึงบอกไงว่าสีอ่ะสีเบรกอ่ะเพื่อนๆถึงเลือกได้ไงนะเลือกสีได้นะครับหยอดหมึก คำว่า แบมโบ้เนี่ยก็สามารถ หยอดสีใหม่ได้นะครับฮับกลางเปลี่ยนได้จานนะครับเนี่ย 19Z 20Z 21Z จานไม่เหมือนกันนะฮะนะผมต้องบอกก่อน แต่ที่พี่เพื่อนพี่ๆเลือกได้ก็คือไซส์จานนะครับนะถ้า 19Z เนี่ยจานมันจะอยู่ประมาณ 295 หรือ 285 นี่แหละผมจำไม่ได้นะ แล้วก็ถ้าเป็น 20Z เนี่ยก็จะเป็น 400 400มิลลิเมตรนะครับ จานหลังก็เป็น 410มิลลิเมตรนะครับ ก็นี่แหละ แล้วก็ในส่วนของขอบยางเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับนะสีฟ้าๆอย่างเงี้ยล้างออกได้นะครับ ล้างแล้วเช็ดออกได้ไม่ต้องกังวลนะว่าเฮ้ยทำไมยางมันเป็นสีแบบนี้ตลกจังเลยไม่นะครับ ล้างออกได้นะเพื่อนๆอ่ะเรามาคุยเรื่องการแต่งคร่าวๆแล้วนะครับอ่ะกลับมาดูเรื่องสีรถกันบ้าง Stormtrak สีขาวเป็นสีที่ไม่ต้องเพิ่มตังค์ นะครับนะเป็นรถเป็นรุ่นที่ไม่ต้องเพิ่มตังค์นะ นะฮะแต่ถ้าเป็นเอเวอเรสต์สีขาวปั้งเอเวอเรสต์ Wildtrak สีขาวแบบนี้ ต้องเพิ่มตังค์นะครับนะต้องเพิ่มตังค์ด้วยนะครับนี่ขาวของเรามันจะเรียกว่า Snow Face แซมไปถ่ายไหนอะ โอเค มันจะเป็นขาว Snow Face นะครับนะเนี่ยขาวแบบนี้นะมันจะไม่ได้ขาว มันจะคนละขาวกันนะเนี่ยอันนี้คือขาว Snow Face นะครับนะเอเวอเรสต์เพิ่มตังค์นะครับนะ เอเวอเรสต์ Wildtrak ครับนะ1,937,000เพิ่มค่าสี 12,000 บาทก็เป็น 1,949,000 บาทนะครับนะสีขาวนะใส่ชุดแต่งแล้วนะครับอันนี้ step ง่ายๆเลยใส่ skirt ก่อนแล้วเดี๋ยวล้อเนี่ยนะล้อเนี่ยร้านซัพพลายเออร์ยังปิดอยู่นะครับในวันนี้นะ ต่อมาสีขาวใส่ส่วนใหญ่นะสีขาวจะใส่เป็นชุดแต่งสีดำเนี่ยครับอันนี้คือ concept ที่ทางทำไมทางหมูอ้วนถึงพูดได้นะครับนะเพราะว่าลูกค้าเราเอา ข้อมูลจากลูกค้าที่แต่งจริงซื้อจริงนะครับเอามาพูดนะขาวดำดำเงาบ้างดำด้านบ้างนะครับนะแล้วแต่ step นะฮะแต่ส่วนใหญ่อะนะถ้าลูกค้าหมูอ้วนเนี่ยหมูอ้วนจะบอกว่า ถ้าพี่เป็นคน ไม่ชอบที่จะต้องมาคอยเช็ดอะไรบ่อยๆดำด้านนะครับแต่ดำเงาสวยไหมเนี่ยอันนี้คือดำเงานะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยอันนี้คือดำเงานะ เนี่ยอันนี้คือชุดแต่งดำเงา นะครับ นะอันนี้คือชุดแต่งดำเงา นะฮะ อันนี้ให้ดูกันก่อนนะครับต่อมาสีอีกสีหนึ่งก็คือสีดำนะครับนี่คือ Everest Wildtrak สีดำนะครับหน้าตาเดิมๆเลยไหมนี่คือเดิมโรงงานมาจากโรงงานเลยแล้วก็ถอยเข้ามาจอดในลานนะครับขออนุญาตเปิดเลนกว้างนะครับนี่คือ Everest Wildtrak นะ 1,937,000 บาทนะครับนะ หน้าตาตัวรถมันเป็นยังไงหลายคนยังไม่เคยเห็นนะครับหลายคนอาจจะเห็นแล้วแต่แยกรุ่นไม่ได้นะครับเพราะว่าพอแต่งออกมาหน้า Facebook หน้าออนไลน์ต่างๆนานาเราแทบจะไม่รู้เลยว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรนะครับ ผมให้สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเป็นไฟแบบนี้นะใครที่ติดตามหมูอ้วนต้องรู้นะครับนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นไฟแบบนี้นะ ตีความไปได้เลยว่านี่คือรุ่นท็อปนะครับแต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งคือเป็นไฟแบบนี้แต่เป็นไฟแต่งนะครับอันนั้นนะต้องเข้าไปดูใกล้ๆนะครับมันมีเทคนิคการดูนะ เราต้องรู้รุ่นก่อนนะครับพอเรารู้รุ่นเสร็จปุ๊บ เราค่อยมาดูเรื่องของแต่งของแต่งเป็นแทบจะเป็นปลายทางแล้วนะครับนะเราเลือกรุ่นก่อนอยากได้รุ่นไหนใช้งานแบบไหนนะครับหมูอ้วนจะถามประจำนะ อย่างพี่ตัวพี่แนนเนี่ยนะครับก็ กลับมาซื้อกับหมูอ้วนนะครับซื้อแรปเตอร์ไปแรปเตอร์เบนซินไปแล้วนะครับนะเอาไปใช้ที่ สุราษฎร์นะครับบ้านนาสารนะก็ ตอนนี้มีครอบครัวมีน้องนะมีตัวเล็กออกมานะครับก็พอคลอดตัวเล็กมาเขาก็เลยอยากขยับเป็น เอเวอเรสต์นะครับอันนี้ขอยกตัวอย่างเอามาเล่านะพี่ตัวพี่แนนถ้าเกิดเข้ามาดูไลฟ์ก็ขออนุญาตเอ่ยหน่อยนะครับนะ คือเขายังพี่ตัวพี่แนนเนี่ยยังไม่สรุปว่าจะเป็นเอเวอเรสต์ Wildtrak หรือไทเทเนียมหรืออีกรุ่นหนึ่งนะที่ลูกค้าเทียบเลยนะครับคือรุ่นสปอร์ตบวกแพ็ค ฟังก์ชันเหมือนกันไหมฟังก์ชันผมใช้คำว่าใกล้เคียงนะ เนี่ย สองรุ่นนี้เอเวอเรสต์กับไทเทเนียมกับ Wildtrak รุ่นสปอร์ตบวกแพ็คฟังก์ชันใกล้เคียงกันเลยนะครับขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างให้ช่วยเตือน จุดอับสายตากล้อง360องศามีให้ครบเลยต่างจุดต่างคืออะไรจุดต่างที่รุ่นสปอร์ตต่างกับไทเทเนียมและ Wildtrak คือ ซันรูฟ moonroof นะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะฮะนะ จุดแตกต่างแต่ลูกค้าหลายคนนะครับนะ เล่นรุ่นสปอร์ตเอามาแต่งให้เต็มเลยราคารถ1.5 ล้านเบาๆนะครับล้านตีไป1.6 ล้านนะตีไป1.6 ล้านแต่งไปอีกสัก คือถ้าเพื่อนๆเตรียมเงินออกรถไว้ประมาณสัก2 ล้านเนี่ยนะครับรุ่นสปอร์ตเนี่ยจบเลยได้สุลต่านได้ทรง สุลต่านได้ทรงออฟโรดโหได้หลายทรงเลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น ไทเทเนียมหรือ Wildtrak เนี่ยนะครับนะราคาตัวรถเริ่มต้นก็1.9 ล้านนะครับ1.9 ล้านเตรียมค่าแต่งไปก็เตรียมเผื่อไว้ประมาณสัก2 ล้าน2.5 ล้านไม่เกิน นะ ก็ถึงบอกไงครับว่าต้องขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะถ้าเราเป็นคนชอบแต่งรถ ผมจะบอกงี้เลยไม่มีปัญหาหมูอ้วนจะบอกตลอดนะครับนะถ้าเราชอบแต่งรถอยู่แล้วอะนะครับนะ ถ้าเราชอบแต่งรถมันจะมีของหลายเกรดนะผมบอกตรงนี้เลยนะของแต่งรถมันมีหลายเกรดนะครับนะผมเคยใส่ไหมเคยนะครับตัวรถตัวหมูเองนะหมูอ้วนเคยใส่นะของแบบ เอาง่ายๆเลยของเทียบเนี่ย นะของเทียบแท้เนี่ยนะครับ ของเทียบแท้คือของไม่แท้แหละอะ ผมใส่มาถ้าเป็นรถนะครับนะใส่ของเทียบอะ ใช้ได้ไม่นาน นะครับใช้ได้ไม่นานนะเพื่อนๆก็ต้องเสียเงินถึงราคาที่มันต่างกันครึ่งหนึ่งอะราคาที่ต่างกันครึ่งหนึ่งแต่เป็นงานเทียบนะครับ พอใช้ไปเนี่ยปีหนึ่ง สมมุตินะใช้ไปปีหนึ่งพี่ก็ต้องเปลี่ยนอีกก็ต้องเปลี่ยนเป็นของเทียบอีก ก็เสียเงิน2ต่อนะครับสู้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลือกใส่ของแท้เลยผมโดนมากับตัวแล้วผมเลยรู้สึกว่าไอ้ที่ผมต้องไปคอยเปลี่ยนตลอดที่หมูอ้วนต้องคอยเปลี่ยนเนี่ยคอยเปลี่ยนคอยเปลี่ยน ราคาเท่าของแท้เลยนะ <laughs> ราคาเท่าของแท้เลยสู้ใส่ของแท้ไปเลยตั้งแต่แรกจบ จริงไหม นะอ่ะโอเคกลับมาดูรถกันต่อนะครับนะ ในส่วนของตัวรถล้อไม่เหมือนกันนะฮะนะล้อ Everest Wildtrak ล้อเดิมนะล้อเดิมโรงงานพูดถึงล้อเดิมนะครับ Everest Wildtrak กับ ไทเทเนียมอ่ะมาดู นะครับ ใครที่ติดตามหมูอ้วนพี่ๆต้องรู้ในเรื่องนี้นะ เนี่ยครับล้อเดิมนะอ่ะผมขอซูมเข้าไปปึ๊บ อันนี้คือล้อเดิมไทเทเนียมนะครับขอบ20เท่ากัน อันนี้ล้อเดิม Wildtrak ล้อเดิม Wildtrak จะเป็นแนวดำด้าน แล้วก็ตัดกับสีเงินด้านนะครับนะแต่สเปคยางเท่ากัน 255/55 นี่คือ standard นะครับนี่คือ standard นะฮะนะ สีล้อแม็ก นะครับไม่เหมือนกันแล้วนะฮะถ้าเกิดเห็นเราจะรู้เลยนะครับ อย่างนี้ดีกว่า แล้วถ้าในไทเทเนียมเห็นไหมหูกระจกมือเปิดกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับราวหลังคาจะติดกับตัวรถนี่ราวหลังคาจะติดกับตัวรถแต่ถ้าเป็น Wildtrak ราวหลังคาจะยกเห็นไหมครับ นะ ราวหลังคาตัวนี้สามารถโหนได้นะครับขึ้นไปโหนได้นะนี่ราวหลังคาตัวนี้นะครับโหนก็ได้วาง rack ก็ได้วางเต็นท์ก็ได้นะครับนะใครจะขึ้นไปนอนชมดาวชมวิวบน หลังคาทำได้เลยนะครับนี่คือ Everest Wildtrak สายลุยเขารู้กันนะฮะนะราคาต่างกัน 25,000 นะครับนะ Euro 4 Euro 5นะครับนะ Everest Wildtrak ก็เป็น Euro 5ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเป็นไทเทเนียมเนี่ยใครไม่ชอบเติมน้ำยา AdBlue หรือใครที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องมาคอย คือถามว่ามี AdBlue ดีไหมดีนะครับนะเพราะว่ามันลดการคายไอเสียนะครับมันลดการคายไอเสียพอมันลดการคายไอเสียเนี่ยมลพิษที่ทำให้โลกร้อนเนี่ยมันจะช่วยกันลดนะครับนะมันช่วยกันลดนะแต่มันไม่ใช่ลดแล้วหายเลยนะฮะนะต้องบอกอย่างนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ การที่ต้องเติมรถคันไหนที่ต้องเติม AdBlue นะครับนะต้องคอยสตาร์ทจอดนานๆไม่ได้นะจอดเกิน3วัน4วัน5วันจอดเป็นอาทิตย์เนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับต้องคอยสตาร์ทรถแล้วก็ไล่เขม่านะครับนะไล่เขม่าไม่ต้องตกใจมันจะมีสัญลักษณ์เตือนว่า ต้องคอยสตาร์ทรถหรือว่า AdBlue ตันนะครับการคายไอเสียไม่ดีนะครับเราแค่สตาร์ทรถนะเพราะว่าสัญลักษณ์เตือนเนี่ยเป็นสีส้ม นะครับสัญลักษณ์เตือนเป็นสีส้มผมให้สังเกตนะเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามหมูอ้วนนะครับนะผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับสัญลักษณ์เป็นสีส้มคือให้รีบดูแลให้รีบรักษาให้รีบเขาเรียกอะไรอ่ะให้ศึกษาวิธีการแก้ไขนะครับแต่ถ้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่นั่นแหละอันนั้นอันตรายแล้วต้องโทรเข้า1383ละนะครับติดต่อเรียกใช้บริการรถสไลด์ได้เลย นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับนะสีส้มไม่ต้องกังวลสีส้มยังสามารถขับรถได้แต่ถ้าสีแดงเมื่อไหร่นะครับอันนั้นอันตรายอ่ะกลับมาต่อผมจะย้ำแทบทุกตั้งแต่ต้นคลิปเลยต้นไลฟ์เลยเห็นไหมว่าถ้าสีส้มคือ ยังก็คือเหมือนเตรียมตัวได้ละต้องเตรียมตัวดูแลรถละแต่ถ้าสีแดงเมื่อไหร่เนี่ย ต้องดูแลแล้วนะครับอันตรายละอ่ะ ไทเทเนียมสีดำเนี่ยสีเดียวกันนะครับไม่ได้มีต่างเฉดไม่ได้มีต่างอะไรนะบางที รับสารมารับข่าวสารมาแล้ว เขาสื่อสารกันไม่ค่อยตรงก็ต้องระวังกันด้วยนะครับนะอ่ะ ไทเทเนียมสีดำนะครับนะ เนี่ยหล่อนะผม คือรถไอ้เจ้าน้องส้ม น้องแซมเนี่ยนะครับก็เป็นไทเทเนียมแบบนี้แหละนะครับเป็นไทเทเนียมแบบนี้แต่น้องไปเก็บ หูกระจก นะครับนะเก็บคิ้วให้เป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับเบิกศูนย์ก็คือเปลี่ยนเป็นแก้ม V6 ก็ได้ เปลี่ยนเป็นแก้ม V6 ก็ทำได้นะฮะนะ ให้สังเกตไฟหน้านะอย่างที่ผมบอกถ้าในรุ่นท็อปเห็นไหมครับไฟหน้า bi-matrix หมดเลยนี่อ่ะ Stormtrak ก็ bi-matrix นะครับนะอันนี้คือรุ่นท็อปนะครับผมจะขยับเลนไปอาจจะทำให้เกิดอาการเวียนหัวหน่อยต้องขออภัยนะครับเนี่ยถ้าวาง rack เห็นไหมครับนี่อันเนี้ย นี่รุ่นสปอร์ตสีขาวนะครับแล้วก็วาง rack เสริม rack ข้างบนนะครับอันนี้ลูกค้าก็เป็นสายตกปลานะอันนี้ลูกค้าเป็นสายตกปลาแล้วก็ คือในรุ่นสปอร์ตอ่ะเขาไม่มี moonroof ใช่ไหมเขาก็วาง rack ได้วางสัมภาระด้านบนเอาไว้ขนของขนเหยื่อขนคันเบ็ดได้หมดนะครับหรือจะ ใครที่เป็นสายแคมป์สายปาร์ตี้นะครับพวกอะไรเงี้ยก็วางข้างบนได้แต่ถ้ามี rack ข้างบนแล้วต้องมีผ้าใบหรือผ้าที่กันน้ำคุมไว้หน่อยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราขับเร็วอ่ะนะครับขับเร็วของด้านบนอ่ะมันอาจจะปลิวได้แล้วเกิด ไปรบกวนเพื่อนร่วมทางอ่ะต่อมาสีดำนะครับนะ เครื่องยนต์เป็นดีเซลทั้งคู่นะครับเป็นดีเซลทั้งหมดนะแล้วก็เติมดีเซลได้ทุกอย่างนะดีเซล B7 ดีเซลพรีเมียมเติมได้เลยนะครับอ่ะ สีเทาดำเป็นอีกหนึ่งสีครับที่โอ้ นี่เป็นสียอดนิยมเป็นสีที่เคยขาดตลาดด้วยนะ <laughs> สีเทาดำเป็นสีที่เคยขาดตลาดด้วยนะครับ นะนี่สีดำเห็นไหมสีดำเนี่ยมันจะ ผมหมูอ้วนจะบอกงี้ถ้าสีดำเนี่ยเพื่อนๆได้อะไรรู้ไหมได้ความหรูได้ความถ้าจะแต่งไปแนวหรูหราก็แต่งได้จะแต่งไปแนวโหดก็โหดได้นะครับ นี่ คืออารมณ์แบบ แต่งแล้วให้มันดูโหดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นทรงมาเฟียนะผมชอบมากเลยนะเนี่ย นะรถน้องส้มน้องแซมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมซื้อนะผมก็อยากแต่งอย่างนี้นะ คืออยากแต่งเป็นแนวยกสูงหรือความสูงเดิม นะครับนะ เราคือหมูอ้วนอะขับรถเก๋งแล้วรถเก๋งมันเป็นรถเตี้ยอยู่แล้วนะครับแต่งเราแต่งรถอะเราชอบแต่งรถอะแล้วรถมันก็เป็นรถโหลดอะเวลาเจอลูกระนงลูกระนาดคือแบบนึกถึงเลยเวลาขับรถตัวเองนะแบบ เฮ้ย ตอนขับรถฟอร์ดเนี่ยโอ้โหลูกระนาดเนี่ยเราไม่ต้องหยอดเลยเราขึ้นปุ๊บได้เลยนะครับก็มีความแบบ เฮ้ย เก็บตังค์เก็บตังค์ นะครับเอามาดูแพลตินัมบ้างนะครับนะแพลตินัม V6 นะครับเป็นเครื่องยนต์ V6 นะ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะครับนะแล้วข้อดีคันนี้มีระบบ 4A ด้วยนะระบบอัจฉริยะที่คำนวณกระจายแรงบิดไปแต่ละล้อนะครับนะกระจายแต่ละล้อ ไม่เท่ากันนะครับก็กระจายไปนะครับ เขาจะคำนวณเองเราไม่ต้องมาคอยกังวลว่าเฮ้ยแล้วเขาจะกระจายตอนไหนเขาจะเร่งให้เราตอนไหนเขาจะถ่ายน้ำหนักไปล้อไหนอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวเขาจัดการให้เองระบบ ไฟฟ้าเขาดูแลอยู่แล้วนะฮะอ่ะ กระจังหน้าชุดแต่งอะไรเงี้ยนะ ก็ตามนี้นะครับ เอเวอเรสต์แพลตินัมนะครับนะหูกระจกมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ที่หมูอ้วนชอบเลยนะ เนี่ยหมูอ้วนชอบไอ้ตรงโครเมียมเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมด้าน ผมชอบตรงนี้แหละ โครเมียมด้านปกติเราเห็นโครเมียมเงาเงาใช่ไหมอันนี้เป็นโครเมียมด้านสวย นะแล้วกระจังหน้าถอดออกไปแล้ว <laughs> เปลี่ยนไปแล้วนะครับนะ คือจุดโครเมียมอ่ะเขาเป็นโครเมียมด้านผมชอบมากเลยเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นโครเมียมด้านๆสวยมากนะครับสวยเลย เป็นอะไรที่แบบว่าใส่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยอะนะแล้วลูกค้ารถ2.2 ล้านนะครับแต่งกันระเบิดระเบ้อเลย ปีนี้ก็ออกได้แล้วนะครับพี่นิยมบอกนะยังเลยไม่โอ้ อยากจะออกเหมือนกันนะ ผมเป็นคนมีค่าสิพี่ <laughs> ค่านู่นค่านี่ทุกเดือนเลยนะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูยก7นิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปคันนี้ละนะครับก็พามาไลฟ์สดในช่วงพรุ่งนี้น่าจะเป็นการเริ่มงานเต็มตัวนะครับนะเปิดงานกันเต็มตัวนี่ นะครับไอ้เจ้าส้มถ่ายละ นะครับนี่คือ Raptor ยก7ฮะ Raptor ยก7นะครับนะเปลี่ยนคานใหม่วางคานนะครับโช้คเดิมใส่โช้ค Fox เหมือนเดิม นะฮะ ใส่โช้ค Fox เหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนบันไดนะครับนะเป็นบันไดไฟฟ้านะครับ โช้ค Fox ก็เป็นโช้ค Fox ที่ตรงรุ่นนะครับต้องบอกว่าบริษัท Fox เนี่ยทำโช้คออกมาให้เฉพาะ Raptor เพื่อนๆคิดดูเขาต้องคำนวณกันขนาดไหน นะครับเขาต้องคำนวณขนาดไหนเขาถึงทำออกมาคือเราจะเอาโช้ค Fox ที่ใส่ Raptor ไปใส่รถตัวเองได้ไหมใส่ได้แต่แปลงต้องแปลงนะครับนะแล้วการใช้งานเนี่ย feeling อาจจะไม่ได้เหมือน Raptor ผมบอกเลยนั่ง Raptor เวลากระแทกคันเร่งหรือเหยียบแรงๆนะ โอ้โห feeling โคตรดี
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษแข็งแรง
นะครับ ฮะ
ภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้นิดหน่อย โอ้ต้องกูแล้วเหรอ
ทำคอนเทนต์ได้เลย
ขนาดภาษาไทยกูยังอ่านรวมกันเลย
ไม่สามคนไอ้เหี้ยยังไม่เหมือนสักคนเลย
ผมมามิเชล
มิเชลมีอะไรมีอะไรมิลาด
มิลา มินาเล่
มิเชล
เป็นไงโอเค
โอเคมิเชล
มิเชล
ไปหมดนี่แหละ
มิเชล มิเชลลี่
มิเชลบัญชา
มิชัยบัญชา
ต้องพูดมิเชลไหม
นะครับนะก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปคันนี้แล้วเดี๋ยวเอาไปลงให้ดูกันนะครับยังไงวันนี้ก็ถ้าอยากสอบถามนะครับนะสอบถามเรื่องการออกรถปัญหาการออกรถนะครับนะสามารถโทรหาหมูอ้วนได้ที่เบอร์083ครับ2244459ครับหมูอ้วนพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ยินดีให้บริการ แล้วเจอกันบ๊ายบายปูนปูน
3.0 นะคะ เป็นรถของ
ทิ้งท้าย
นั่นเองและที่สำคัญนะคะโอ้โหอลังการแบบนี้